ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับพบกับสยนะครับ วันที่ 29นะครับ67นะครับพี่น้องเมื่อคืนนะครับ19 91นะครับก็ มา2รางวัลนะครับเต็มๆนะครับเมื่อคืนนี้นะครับมื้อนี้ก็โตเก่าคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ กรณีเลข7เป็นเลข1เลข1เป็นเลข7นะครับผมเติมให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ3ตัวนะครับ เลข6เป็นเลข9เลข9เป็นเลข6นะครับ ส่วนนี้นะครับตัวใดผมว่าท่านได้กลับให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องกลับเอาเองนะครับพี่น้องกลับเอาเองนะครับ นะครับจังเลขเก้าเป็นเลข6นะครับเลขเก้าเป็นเลข6นะครับ16ผมมาท่านได้ลงให้พี่น้องนะครับก็ พี่น้องไปเติมเอานะครับพี่น้องไป เติมเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมสอยอนะครับขอส่งท้ายเดือนนะครับสองงวดงวดนี้กับงวดมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสิมาจากรางวัลนะครับเพิ่นสิถิ่มหางไว้จากรางวัลนะครับ ภายใน2มื้อนี้นะครับ <coughs> ครับสำหรับ งวดมื้อนี้นะครับคลิปนี้นะครับกับผมสอยอนะครับขอลาพี่และน้องลง คลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ